ทิ้งโอกาสในการเลื่อนขั้น ทิ้งโอกาสในการที่เราจะมาเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำกิจการตัวเองอะซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดจากอะไร ถ้าได้เรียนก่อนหน้านี้คงมีโอกาสมากกว่านี้ คงไปได้ไกลมากกว่านี้ ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองอะมีปัญหาในเรื่อง mindset คิดว่าเราเป็นคน mindset ดี แล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองมากๆ จนมันมีหลาย ๆ ครั้งเลยที่เราแบบมันไม่สุดสักทีอะหลาย ๆ ครั้งที่เราทิ้งโอกาสไป ทิ้งโอกาสในการเลื่อนขั้น ในการสอบเป็นผู้จัดการ ทิ้งโอกาสในการที่เราจะมาเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำกิจการตัวเองอะซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดจากอะไร พอเราได้มาเรียนในคลาส Inner Makeover ตอนที่ครูสอนอยู่อะมันทำให้เราย้อนคิดกลับไปโอกาสต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาในชีวิตอะอ๋อเข้าใจแล้วที่ผ่านมาที่เราแบบไม่กล้าทำไม่สุดสักทีอะมันเกิดจากตัวเราเองตั้งหากมันเกิดจากความกลัวทั้งหมดเลยอะพอเราได้เรียนคลาสนี้จบเราเข้าใจมากขึ้น เรารักในตัวเองมากขึ้นที่ผ่านมาคือเรารอให้คนอื่นเข้ามาติ๊กถูก เราใช้ชีวิตบนมาตรฐานของคนอื่น เราใช้ชีวิตบนความเชื่อว่าเฮ้ยต้องเป็นอย่างนี้มันจะดีนะ ต้องทำแบบนี้มันจะดีนะ เราเห็นแต่เป้าหมายข้างหน้า แล้วเราก็ถามตัวเองตลอดว่าเมื่อไหร่เราจะถึงเป้าหมายนั้นสักทีวะครูอะพูดมาคำนึงว่าเฮ้ยที่ผ่านมาคุณเดินมาไกลแล้วนะ มันทำให้เราเห็นว่าเออว่ะเราไม่เคยชมตัวเราเองเลยอะไม่เคยให้กำลังใจตัวเราเอง เราหาความสุข เราหากำลังใจจากคนข้างนอกตลอดเลย แต่จริง ๆ แล้วอะมันอยู่ในตัวเราทั้งนั้นอะถ้าเราหันกลับมามองตัวเองอะเราเป็นเพื่อนตัวเราได้ไหมอะเราเป็นพ่อเป็นแม่ให้ตัวเราได้ไหมเนี่ยมันจะทำให้เราเติบโตมากกว่า เป็นคลาสที่เปลี่ยนชีวิตเลยอะเป็นคลาสที่ทำให้เราแบบตื่นรู้อะความสุขอะมันเกิดจากเรา มันเกิดทักษะในการสร้างของเรา ที่ผ่านมาเราเอาความสุขไปไว้กับคนอื่น ความกลัวที่ผ่านมา เพราะอะไรเราถึงกลัว ครูมีวิธีการในการจัดการความกลัวให้ทำให้เราก้าวข้ามความกลัว เพิ่มความกล้า แล้วก็สร้างศรัทธาในตัวเอง พอเรียนจบปุ๊บ คือรู้เลยว่าแก่นของชีวิตอะมันคืออะไร แล้วมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้น มันทำให้เรามั่นใจมากขึ้น แล้วเรามองเห็นโอกาสรอบตัวเรามากขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่มันผิดพลาดผิดหวัง เราจะไม่เคยมานั่งโทษคนอื่น แต่เราจะยอมรับแก้ไขแล้วปรับเปลี่ยนแล้วไปต่อ มันทำให้เราใช้ชีวิตได้เร็วมากขึ้น ยังมานั่งคิดเลยนะว่า ถ้าได้เรียนก่อนหน้านี้คงมีโอกาสมากกว่านี้ คงไปได้ไกลมากกว่านี้หนึ่งโอกาสที่ใหญ่ที่สุด แล้วเรากล้าทำมากขึ้นคือเรากล้าทำธุรกิจของตัวเราเองด้วยตัวเราคนเดียว เรากล้าเป็นครูสอนความรู้ประสบการณ์ที่เรามี วันนั้นมันทำให้เรากล้าและตัดสินใจที่จะทำมัน คือไม่เป็นไรวะ เอาวะ คือถ้ามันเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างฉันจัดการได้ ซึ่งพอนักเรียนมาเรียนและเขาเอาไปกลับไปทำแล้วเขาได้ธุรกิจ เขาได้หลักการในการคิดวางแผนทางการเงิน คือเราก็ดีใจแล้วที่เราความรู้ของเราเป็นประโยชน์กับคนอื่นคลาส Inner Makeover เป็นคลาสที่แนะนำหลาย ๆ คนที่รู้จักผู้จัดการเพื่อนร่วมงานที่อยู่ใกล้ตัวเราคือแนะนำว่าต้องมาเรียนคลาสนี้เลย